ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของลุงคนเลี้ยงวัวนะคะ คลิปแรกลุงปล่อยไปเกตซีนะคะ ปล่อยไปแล้วฝันเห็นตะคนตายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพิ่นฝันว่าหลานชายตายนะคะ ตายคักตายแน่นะคะ ตายจนได้ผูกมัดตาสังนะคะ อายุเท่าใดอยู่บ้านเลขที่ใดจัดงานศพนะคะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเปลี่ยนบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนามาหาลุงคนเลี้ยงวัวนะคะ ลุงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคะนนทิยาก็เลยมา ว่าจะโทรหาหนูบ่ลุง
อืม
ว่าจะโทรหาบ่
อืม
โทรได้ยินว่าโทรศัพท์เงินเบิดบ่ว่าสิโทรก็บ่โทร
นั่นล่ะเรื่องทำเงิน <laughs> บ่ได้ไปเขาเมียบ้านเติม
อืม บ่ได้เข้าบ้านเติมเงิน
อืมเติมบ่ได้ไปเติมเงินก็เลยไปโทรหาเอฟ
อืม
ซี เพิ่น
ถ้ามากลางวันนี่ก็ย้านลุงบ่อยู่ไปหายายงัวหนูก็เลยต้องมาตอนเย็นๆก็ได้ยินว่าฝันฝันจั่งใดนะลุงเริ่มเริ่มต้น
อืม อืม ก็ว่าเคยอยู่อีดีนล่ะ
จ้า
ตอนที่ได้ให้ไปงวดก่อนนี่ก็แรกๆที่แรกก็
ที่คลิปแรกอัน
เจ็ดสี่เจ็ดเนาะอืมเจ็ดสี่
อ่าเจ็ดสี่ยังยืนยันคำเดิมมันบ่เจ็ดสี่
มาที่นี่ก็ก็ อืมตอนนี้ก็ยังยืนยันอยู่เพราะว่า
เจ็ดสี่อ่ะเจ็ดสี่อย่างก่อนบัดนี้ฝันว่าจังไดบัดนี้
อืม อืม อันนี้ก็มาอืมฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านตายเห็นคนตายแล้วนะคนที่ตายแล้วก็มาฝันเห็นเล่าจังซี่นะเลยคิดว่าเลขมันสิอยู่
อันนี้คลิปแรก ฝันเห็นแต่คนตาย
แม่น
คนตายมาจากคน
คนตายก็ ในหมู่บ้านเฮานี่มันก็มีมันตาตาในบาง
ตาตากับมา
ตาตื้นแม่สีแม่กง
แม่
แต่ว่ามันขึ้นเดียวเดะแต่ว่าก็ว่ามันขึ้นเดียวนะคันล่างๆเพิ่นเห็น ไอ้อืมคือฝันเห็นคนตายแล้วกลับขึ้นมาอีก ใจก็เลยคิดว่ามันเลขมันอยู่แล้วมันเลขมันตายแล้ว
อ
เจ็ดืสี่นี่หั่นเด้บัดนี้อืม
มถ้าถ้า ถ้าลุงฝันเห็นคนตายนี่ส่วนมากมันมันเป็น
อืมส่วนมากมันมันมัน
เลขอยู่บ่
เลขที่อยู่อืม
อืม
เลขเลขที่อยู่ส่วนมากแล้วไป
อันนี้คลิปแรกคือเจ็ดสี่ปล่อยปล่อยไปแล้วฝันเห็นแต่คนตาย
อืม อืมบ่แน่อาจสิเป็นบนให้เราหรือเป็นล่างจั่งซี้เราก็ได้เราต้องซื้อทั้งบนทั้งล่างไว้ล่ะไปเรากันไว้เอาแต่ว่าก็เป็นเป็นแค่แนวทางเนาะ
อืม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  ฝันทุกคืนเลยฝันมีแต่เห็นคนตาย
อืม วันนี้มันคือ
อืม
สองสามคืนฝันที่ผ่านมาเอาคืนฝนตกแรงก็เลยฝันนั่นว่าหลาน หลานชายนั่น อืมมันยังที่แปด
วันที่
แปด
วันที่สี่หรือวันที่ห้าเนี่ย
คิดว่าวันที่ห้าเนาะคิดว่าวันที่ห้าเนาะมื้อฝนตกเนาะอืม
วันที่ห้าที่ฝนตกแห้งๆ วันที่สี่หรือวันที่ห้า
เป็นวันที่ห้าฝันว่าหลานชายมันตาย
ฝันว่าหลานชายตายเป็นหยังจังตายในฝัน
อืมตอนที่ไอ้นั่นมันก็นอนอยู่นาฮะ
เป็นหยังจังตายในฝัน
ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือตายแต่ว่าเขาว่าบักตายแล้วว่าซั่นว่าตายแล้วก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วมันก็ตายอีหลีเดะ เออก็เลยว่าตายเอ้าคืนตายนี่จั่งใดก็เลยศพ
ตายอยู่บ้านหรือตายอยู่นา
ตายอยู่ทุ่งนาตายอยู่นาตายอยู่นาที่มันนอนนั่นล่ะ
อืม จ้า
อืมเลยเอาศพเข้ามาในบ้านก็จัดงานจัดหยังกันล่ะครับ ก็ผูกมัดตัดสังได้อย่างเรียบร้อยพุ่นน่ะไปทำพิธีงานศพเรือนอีพันนี่เรือนมันน่ะนะ
เอาเอาเอามาจัดงานศพอยู่ในบ้าน
อืมจัดงานศพในบ้านอืม เนี่ยส่วนที่ตายคักตายหนาเลยเลย ผมเมียขึ้นมาก็ได้ฝันโอ้ฝันลักษณะนี้มันจึงได้มันใจก็เต้นตึกตึกที่ดอกใจกังวล ก็เลยว่าเลขที่ออกอายุจังบ้านเลขที่
ถ้าลุงฝันเห็นคนตายแล้วส่วนมากมันออกอายุหรือออกบ้านเลขที่หรือออกพศเกิด
อืม อืม ตามที่ไปให้คนตายนี่มัน ค่าจังหนึ่งคันเฮาบ่ซื้อคันเฮาซื้ออายุมันมาออกปันออกไอ้ปีเกิด
ออกออกพศเกิด
อืม อืม ออกพศเกิด
บางเที่ยซื้อพศเกิดกับอายุออกบ้านเลขที่
เออบางเที่ยก็ อืมบางที่บางที่ก็ออกบ้านเลขที่
อ๋อแม่นี่
อืม นั่นน่ะแบบว่าเราเราก็บ่ได้ซื้อบัตรทุกตัวเดะตามที่ลุงเคย
อืม
ซื้อนะแต่แต่คันซื้อ แต่ที่เนี่ยคือซื้อ อายุนั่นล่ะ
บ้าน
อายุกับบ้านเลขที่จั่งซี้นะ
อ่า อายุพพศเกิดเท่าใด
พศเกิดมันมันไปถามมันมันบอกว่าพศเกิดมันว่า
สอง
สองห้าหนึ่งหก
สองห้าหนึ่งหก อันนี้พศเกิด อายุรู้สึกว่าจะเป็นห้าสิบสองปี
อืม ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสามเนาะห้าสิบสามล่ะ
อ่าเอาเอาเอาหนึ่งหกไปลบหกสิบแปดมันสิลงโต
เพราะว่า
มันสิลงโตห้าสิบสองปีพอดี
อืม ห้าสิบ ห้าสิบสองปีเป็นตัวเก่า แต่ว่าตามลุงลุงต้องไล่เอาตั้งแต่ หนึ่งหกเลย ต้องไล่เอาหนึ่งหกเลยปีมันเกิดเลย
ลุงว่ามันสิไปห้าสิบสามบ่
ห้าสิบสาม
อืมเพราะว่าหาสองออกแล้ว
อืม
ก็เลยเอาหาสองหาสามคันเน้นก็เน้นหาสามมันบ่
อืม
วันนี้เลขบ้านเด้
เลขบ้านหกสาม
เลขบ้านหกสาม
มันก็บอกอยู่ตรงๆนี้ว่าอันข้อยเกิดปีอันหนึ่งหกเด้อหั่นว่าเจ้าไล่เบิ่งว่าว่าข้อยสิได้จักปีหั่นืว่าแต่ว่าบ้านเลขที่ข้อยมัน
อ ม
หกสิบสามก็รู้อยู่ดอกบ้านเลขที่มันหกสาม
จัดจัดงานศพอยู่บ้าน แบบว่ามัดตาสังอิหยังก็อยู่บ้านเลยแม่นบ่
อืม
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 โอ้ที่ลุงอยากให้หนูมานี่ลุงว่าคลิปแรกอาจจะเป็นบนคลิปนี้อาจจะเป็นล่างคิดแบบนี้แม่นบ่
อืมแม่น อืมคิดว่ามันสิออกอยู่ในนี้เลขมัน
อืม อืม
อืม
พศเกิดมันก็หนึ่งหกเนาะ
เอาไว้เด้อวันนี้สภาพเป็นไง
คลิปแรกที่นนทิยามาสัมภาษณ์ลุงมันเป็นเจ็ดสี่เด้อค่ะ หลังจากปล่อยไปแล้วนะคะ ลุงคนเลี้ยงวัวงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด คลิปแรกที่นนทิยาปล่อยไปคือเจ็ดสี่หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นตาคนตายนะคะ คนตายเปลี่ยนหน้ามาบ่ลุงผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาบ่ ลุงคิดว่าเลยอาจจะตายแล้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาฝันว่าหลานชายตายหลานชายเกิดพศสองห้าหนึ่งหกนะคะ อายุ ห้าสิบสองย่างห้าสิบสามนะคะ เพิ่นบอกว่าห้าสองออกแล้วอาจจะเป็นห้าสิบสามนะคะ จัดงานศพมัดตาสังเรียบร้อยอยู่บ้านเลขที่หกสิบสามนะคะ ถ้าเน้นนี่ลุงสิเน้นตัวไหนนี่อ่าคลิปนี้ มันมีหนึ่งหกมีห้าสามมีหกสามอันคลิปแรกนั่น
มีห้าสาม ห้าสามปีนั้นห้าสาม
เน้นห้าสามบ่ มักห้าสามบ่
แม่น
อะไรเลขบ้านเพิ่นเด้
อืม ในบ้านก็มักคือกันว่าแล้วก็ได้
เลข มันมีเลขบ้านมีหกสามห้าสามเนาะ
อืม
หนึ่งหกนี่บ่มักมันวะ
หนึ่งหกบ่มักแต่ว่ากันไว้
อืมพศเกิดเนาะ
อืม
เกิดพศสองห้าหนึ่งหกตายคักตายแน่จนได้
อืม
จนได้มัดตาสัง
ที่ว่าเลขงวดนี้เข้าแท้ มันบ่ได้ดอกแต่ว่าได้บอก
คือหูว่าเขาแท้
อืม
คันฝันว่าเห็นคนตายนี่เลขอยู่บ่เลขตายแล้ว
อืมที่ว่าเลขอยู่กับลักษณะที่ฝันจังซี่
อืม
งวดก่อนก็ เฮาบอกได้บ่
ได้
งวดก่อนก็ว่าสิบอกอีกที่ไปอยู่สองศูนย์
โอ้
โอ้ย
ยบ่โทรบอกหนูเนาะ
ฝันได้กลางคืนคืนคือ
ข้าเจ้าเอาแบ่งยี่สิบมาเป็นมันมัน เอฟ ซี ว่าพูดทำไมเลขออกแล้วพูดทำไมมันรีคืนบ่ได้เนาะ
อืม
มันเสียมันทำให้เสียใจรู้ไหมพูดทำไมนะ
โอ้ อย่ามันหลายตัวเนาะ
ก็เว้าโลดเพิ่นว่าฝันจังใดก็เว้าเบิดแล้วเพิ่นจะซื้อเพิ่นจะคัดเอาเองเพิ่นมักเพิ่นก็
อืม อืม
ซื้อเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลื่อนผ่านเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ
อัน ก็จนว่าซื้อลอตเตอรี่ไปใบใบหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
เจ้าของก็ถืออยู่เดะ
ซื้อน้อยเนาะซื้อน้อยครับ
อืมที่ว่าไปซื้อใต้ดินน่ะเป็นนำดวงนะ
บ่ได้ซื้อเอกชนไว้เนาะ
ดวงขาดบ่ได้หลาย
ดวงได้ซ้ำนั้น
อืม
เลขสองศูนย์นานจะมา
ใจว่าคิดว่าอั่นเพราะว่าคันบ่นำเลขธูปนี่ติโอ้มันมันมันได้สองศูนย์
ส่วนมากอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขฝัน เลขธูปนี่บ่ปานใดดอก
อืม
มักเลขฝัน
เลขธูปมันก็คือว่าหาจั่งใดมันก็แม่นคือกันหาจั่งใดมันก็ออก
แม่นบางครั้งก็แม่นคือกัน
บ่แม่นบ่มันหั้นบ่ตรงมันหั้นบ่ตรงตรงดอกมันสิออกวน
มันมันสิบ่คือเลขฝัน
อืม
โอ้ลุงคิดว่าเลขเกตซี่อาจจะเป็นบนเลขเลขคลิปนี้อาจจะเป็นล่างมันบ่ค่ะ
อืม
ถ้ามื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่แปดเนาะอีกหลายมื้ออยู่กว่าเลขจะออกเพื่อลุงฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้หนูจะมาสัมภาษณ์ใหม่เด้อ เพราะว่าคันตามจำนวนเงินมันมักออกเลขเนาะ
คิดว่าฝันแม่นนะอยู่ที่คิดว่าฝันฝันแม่นอยู่เดะ เลขงวดสองศูนย์ก็เสียดายเจ็ดแปดก็เสียดายครับ
อืม
แปดเจ็ดงวดนั้นก็เสียดาย มันคืออันคือเลขสองศูนย์เป็นหยังคือยังเป็นเป็นหยังคือบ่บ่มักว่าติ ตามที่จริงก็มักอยู่แต่ว่าหั้นมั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 นหั้นบ่เจ็บใจนะเพราะว่า มันมันบ่ฝันเกี่ยวเรือนเขาอีเย็น
อ๋อ
อืมบ่ฝันเกี่ยวเรือนเขาอีเย็น
<laughs> บ้านเลขที่หน้าเย็นบ้านเลขที่นางเย็นมันสองศูนย์
อืม ปกติคันเราได้เลขแล้วเราสิไปฝันเรือนหลังนั้นอีกจั่งซี้มันมันมันได้
สิมั่นใจแม่นบ่
มันมันสิมั่นใจเราจั่งซี้นะ
อ๋อก็เลยบ่อยากเว้าอืม
บัดนี้อั่น ก็เลยบ่อยากเว้าคือบ่ฝันเกี่ยวที่ว่าบ่ฝันเกี่ยวก็ฝันเกี่ยวอยู่ยืนยืนอยู่ทางเรือนเอาศักดิ์เนาะซอยเรือนเขาอีนงเนาะ
บ้านเลขที่นำสอง จ้า จ้า
ทางเรือนเขาอีนง เหลียวมาเห็นช้างสามตัวย่างเข้าไปซอยเรือนซอยซอยเรือนอัน ช้างสามตัวย่างเข้าไปซอยนั้นมันคือเข้าไปยังบ่ยังไปคิดว่าเลขจะออกกันไอ้ในซอยนั้นเดี๋ยวนี้ว่าก็สิหกศูนย์หรืออิหยังสิมาสิมานะเฮียนเฮียนลุงเสิร์ชนะ
มันหลายละ
เฮียนแม่ใหญ่ไข่ก็สามสามว่า
มันหลายหลังเนาะอยู่หั่น
ดันมาออก บ้านเลขที่เฮียนพ่อใหญ่เสือห้าสองดันมาออกรถของอีหลวนอีกสองศูนย์หนึ่งเก้าแม่นบ่
อืม
นั่นน่ะ
อืม
มันมันมันเฮาเพิ่นว่านั่นไปจั่งซั้นเนาะ
เขาบ่ได้คิดไปแบบนั้น
เออเราบ่ได้คิดไปแบบนั้น
ถ้าเจาะจงว่าเขาบ้านหลังใดก็จะซื้อบ้านหลังนั้น
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ชัดเจนอยู่นี่
มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่เดะมันเกี่ยวกันแต่ว่า
คลิปแรกเป็นเจ็ดสี่เด้อค่ะ
แต่ว่ามักแรงตัวนี้ก็คืออายุเพราะว่าคันฝันเห็นคนตายจั่งซี้มัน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 
ปล่อยไปนะคะ อืม ถ้าฝันเห็นคนตายตายคักตายแน่นี่ มันบ่ออกพศเกิดก็คืออายุมันบ่ลุงบางครั้งก็เลขบ้านที่เพิ่นจัดงานศพมันบ่
อืมๆ แต่ว่าอืม อืม
นะคะ เลขบ้านหกสามอายุห้าสองห้าสามนะคะ เกิดพศสองห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่นี่คือคลิปแรกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งลุงว่าอาจจะเป็นบนเป็นล่างนะคะ
อ๋อ
อยู่ในคลิปนี้นะคะ มั่นใจว่าเลขเขานี่ฝันเห็นคนตายนี่มันอยู่แล้วตายแล้วมันบ่เลข
อืม บ่เก็ดบ่เจ็ดสี่อยู่ก็จะหาสามมานำกันล่ะคิดว่าสิมานำกัน
อืม เอามักแห้งมักเจ็ดสี่กับห้าสามบ่
อืมเจ็ดสี่ก็มักหาสามมามามาฝันเห็นคนตายก็มัก
อัน หนึ่งหกกับหกสามนี่แค่ตัวกันบ่
ฮะ
นึกหนึ่งหกกับหกสามแค่ตัวกัน
อืมเออกันกันไว้เออตัวกันไว้
อืม
แต่ว่าเราเราก็กันไว้นะแต่ว่าก็ต้องซื้อคือเก่าคือว่าหั้นก็ซื้อคือืเก่าพอกัน
อืม อ ม
<coughs> ถ้าเป็นคนตายเพราะว่าได้เลขอะสี่เจ็ดมาเห็นแต่คนตาย
อืม อืม เอาเลข
แล้วจั่งซี้นะคล้ายๆว่าเลขมันตายแล้วเลขมันอยู่แล้วจั่งซี้นะ
ปล่อยเลขสี่เจ็ดไปก็ฝันเห็นแต่คนตาย
บัดทีนี้ คืนนั้นบัดคืนมันตายนั่นคืนเอาอันเอาคืนตายนั่นก็เป็นเห็นแม่มันนั่นเด้เห็นแม่ยายตื่นนั่นล่ะคืนนั่นล่ะเพิ่นเห็นยายตื่น
อืม
อื
คิดว่ามันจะอยู่แล้ว
ม
ลุงว่ามั่นใจเจ็ดสี่กับห้าสามเด้อพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งหกกับหกสามเป็นแค่ตัวกันนะคะ ไอ้ที่เขียนเขียนเครื่องหมายถูกเป็นตัวเน้นนะคะนะคะ ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้วงวดนี้
อืม
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
บ่ทันได้
บ่ทันได้
อืมบ่ทันได้บ่ทันได้เข้าไปในบ้านเลย
อ้าวขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ให้ เอฟซี
คร
โชคดีแนวัทางของลุงนะคะ
บโชคดีนะครับโชคดี